รู้หรือไม่ดอกแกลดิโอลัส ชื่อนี้มีความหมาย ชื่อของดอกแกลดิโอลัสมีรากศัพท์และความหมายที่ลึกซึ้ง โดยเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีความหมายหลักมาจากลักษณะของดอกที่โดดเด่น และทำให้พัฒนาสู่ความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่หลากหลายในวัฒนธรรมต่างๆ ครับ โดยชื่อแกลดิโอลัสมาจากภาษาละติน คือคำว่า gladius ซึ่งแปลว่า ดาบ และเมื่อเติมคำว่า olus ที่มีความหมายว่าเล็กหรือน้อย ชื่อแกลดิโอลัสจึงมีความหมายตรงตัวว่า ดาบเล่มน้อยครับ ซึ่งที่มาของชื่อนี้อ้างอิงจากลักษณะของใบที่เรียวยาวและแหลมคม คล้ายกับดาบของนักรบในสมัยโบราณ ด้วยเหตุนี้ในยุคโรมัน ดอกไม้ชนิดนี้จึงมีความผูกพันกับเหล่ากลาดิเอเตอร์ หรือนักสู้ในสังเวียน และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ เกียรติยศ และชัยชนะครับ ส่วนในประเทศไทยดอกแกลดิโอลัสเป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า ดอกคำมั่นสัญญา ซึ่งสะท้อนถึงความหมายที่อ่อนโยน และลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยจะหมายถึงสิ่งเหล่านี้ครับ หนึ่ง. หมายถึงความซื่อสัตย์และความผูกพัน การมอบดอกแกลดิโอลัสเปรียบเสมือนการให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อกันครับ สอง. หมายถึงการเริ่มต้นใหม่และความหวัง เป็นดอกไม้ที่นิยมมอบให้ในโอกาสแห่งการเริ่มต้น เช่น การจบการศึกษา หรือการเริ่มต้นการทำงานใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจ และอวยพรให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีครับ สาม. หมายถึงการระลึกถึง ด้วยการดอกที่ตั้งตรงสง่างาม ยังสื่อถึงการระลึกถึงคุณงามความดี และความทรงจำที่มั่นคงไม่เสื่อมคลายด้วยครับ นอกจากนี้คนไทยยังเรียกดอกแกลดิโอลัสว่าดอกซ่อนกลิ่นฝรั่ง เนื่องจากมีลักษณะของช่อดอกที่คล้ายกับดอกซ่อนกลิ่นของไทยครับ โดยสรุปแล้วความหมายของชื่อดอกแกลดิโอลัสจึงมี สอง มิติที่น่าสนใจครับ คือความหมายดั้งเดิมจากรากศัพท์ภาษาละติน ที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและชัยชนะดุจคมดาบ และความหมายเชิงสัญลักษณ์ในบริบทสากลและไทย ที่สื่อถึงคำมั่นสัญญา ความซื่อสัตย์และการระลึกถึงทำให้ดอกไม้ชนิดนี้สามารถใช้ได้ในหลากหลายโอกาส ตั้งแต่การแสดงความยินดี ไปจนถึงการแสดงความรักและความผูกพันที่มั่นคงนั่นเองครับ